สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีมานำเสนอครับ กรรมโกงจำนำข้าว ผู้กระทำผิดในคดีทุจริตระบายข้าว จี ทู จี เก และคดีทุจริตสินบนบ้านเอื้ออาทรทยอยพ้นคุก แต่ความเสียหายหรือเวรกรรมที่ตกแก่ประเทศชาติส่วนรวมยังคงอยู่ ล่าสุด ยังเหลือภาระหนี้จากโครงการจำนำข้าวกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ข้อมูลณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบัน ธกส.ยังรอให้รัฐบาลหาเงินมาชำระหนี้ก้อนนี้อยู่ ยังไม่รวมจำนำพืชผลการเกษตรอื่นๆ เพราะช่วงที่ทำโครงการ รัฐบาลใช้วิธีให้ธกส.เอาเงินมาหมุนก่อน บางส่วน ธกส.กู้มาจากที่อื่นด้วย บุญทรงได้พักโทษตามเกณฑ์ปกติ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผู้ต้องขังคดีทุจริตระบายข้าวแบบ จี ทู จี เก กรมราชทัณฑ์ชี้แจงโดยสรุปว่า นายบุญทรงอายุ หกสิบสี่ ปี เป็นผู้ต้องขังชั้นเยี่ยม ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกคดีระบายข้าว จี ทู จี เก สี่สิบแปด ปี ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษ สี่ ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่ง โทษจำคุกเหลือ สามสิบหก ปี ครั้งที่สอง เหลือโทษจำคุก ยี่สิบสี่ ปี ครั้งที่สาม โทษเหลือ สิบหก ปี และครั้งที่สี่ โทษเหลือ สิบ ปี แปด เดือน เข้าคุกนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสิบ เท่ากับว่า จำคุกมาแล้ว เจ็ด ปี สาม เดือน นับถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์จำคุกมาครบ สอง ใน สาม ตามเงื่อนไขแบบปกติ ยังเหลือโทษจำคุกอยู่ สาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน โดยกำหนดพ้นโทษวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คณะอนุกรรมการเห็นควรให้นายบุญทรงได้รับการพักการลงโทษ เนื่องจากเข้าเกณฑ์ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ และผ่านการแก้ไขฟื้นฟูตามโปรแกรมต่างๆ ตามที่กรมราชทัณฑ์กำหนด โดยติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือ อี เอ็ม และให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติตามกำหนด ส่วนนายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ได้พักโทษออกจากคุกไปแล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหาคม เสี่ยเปียงได้พักโทษแบบพิเศษ เข้าเกณฑ์ป่วยร้ายแรง เสี่ยงจะเสียชีวิต นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียง ผู้ต้องขังคดีทุจริตระบายข้าวแบบ จี ทู จี เก สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ต้องโทษจำคุก สี่สิบแปด ปี คดีทุจริตยักยอกข้าวรัฐสมัยรัฐบาลทักษิณต้องโทษจำคุก หก ปี และคดีทุจริตสินบนบ้านเอื้ออาทรสมัยรัฐบาลทักษิณต้องโทษจำคุก ห้าสิบ ปี กรมราชทัณฑ์ชี้แจงโดยสรุปว่า เสี่ยเปียงถูกจำคุกนับแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หักขัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด วัน เมื่อนับถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับรับโทษจำคุกมาแล้ว สิบสอง ปี หนึ่ง เดือน ปัจจุบันเหลือกำหนดโทษอยู่อีก ยี่สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน สามสิบแปด วัน จะพ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นายอภิชาติได้รับการพิจารณาจากคณะทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษในชั้นเรือนจำ ตามโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการ หรือมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป จำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของกำหนดโทษ และได้เสนอให้คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ พิจารณาตามลำดับ และเห็นควรให้พักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากนายอภิชาติมีคุณสมบัติเข้าตามหลักเกณฑ์กรณีเจ็บป่วยร้ายแรง ได้แก่โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย โรคความดันโลหิตสูง โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับชนิดรุนแรง โรคต่อมลูกหมากโต โรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท โรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ โรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดสมองตีบ คณะอนุกรรมการเมื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษได้ประชุมพิจารณาพักการลงโทษครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกเจ็ด มีมติเห็นชอบพักการลงโทษนายอภิชาติ เนื่องจากได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตหรือเปลี่ยนไต จึงต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ไตสามารถเข้าได้กับร่างกาย ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำ มีโอกาสติดเชื้อรุนแรง อันอาจเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตได้ จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ประกอบกับในเรือนจำมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ สภาพของเรือนจำไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลผู้ต้องขังเจ็บป่วยร้ายแรงเช่นนี้ได้ ประกอบกับได้รับการจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของกำหนดโทษปัจจุบัน จึงได้พักการลงโทษ และต้องไปรายงานตัวในเขตพื้นที่สำนักงานคุมประพฤติตามที่ผู้อุปการะพักอาศัย ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมประพฤติตามระยะเวลาที่ได้รับการพักการลงโทษจนกว่าจะพ้นโทษหรือพ้นการคุมประพฤติต่อไป การทุจริตระบายข้าว จี ทู จี เก ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ที่สุด คือที่สุดแห่งโคตรโกงในการเมืองยุคใหม่ อาศัยอำนาจรัฐทำเป็นขบวนการหลอกลวงคนที่เห็นใจชาวนาตบตาว่าต้องการช่วยชาวนาออกแบบวิธีการแยบยลรับซื้อข้าวจากชาวนาราคาแพงกว่าตลาด เมื่อได้ข้าวไปก็ขายในราคาถูกๆต่ำกว่าราคาตลาดโดยไม่ต้องประมูล อ้างซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐเก๊ๆไม่ต้องส่งออกไปให้รัฐบาลจีน มอบอำนาจเอกชนไปรับข้าวหน้าโกดังเลยไม่มีการเปิด แอล ซี จ่ายเงินเป็นแคชเชียร์เช็ค โดยเอื้อให้นักธุรกิจพวกพ้องเข้าไปโกงกินเป็นแสนล้าน สำหรับคดีทุจริตระบายข้าว จี ทู จี เก เท่ากับว่า ผู้ต้องหาระดับแกนนำได้รับการพักโทษไปแล้วสามราย ระดับรัฐมนตรีสองคนได้แก่นายบุญทรงนายภูมิและระดับพ่อค้ามือพระกาฬคือเสี่ยเปียง ขณะที่อดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์สองรายยังติดคุกอยู่ ส่วนหมอโด่งเลขารัฐมนตรีมือทำงานคนสำคัญยังหนีโทษจำคุกห้าสิบปีอยู่ เช่นเดียวกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ยังหนีโทษจำคุกห้าปีคดีละเว้นไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวอยู่ต่อไป ส่วนคดีข้าว จี ทู จี ล็อตสอง อีกสี่สัญญา ยังไปไม่ถึงศาล นายบุญทรงก็ถูกปปช.กันไว้เป็นพยานแล้วทั้งทั้งที่ไม่สามารถหาหลักฐานเอาผิดนายทักษิณนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ จึงรอดกันหมดถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ระดับนักการเมืองจึงเหลือแต่หมอโด่งที่โดนคดีข้าว จี ทู จี ล็อตสอง น่ากังขามาก พ้นคุกแต่ยังไม่พ้นผิดและไม่พ้นบ่วงกรรมค่าเสียหาย ในคำพิพากษาข้าว จี ทู จี เก ศาลฎีกายังพิพากษาให้ผู้เกี่ยวข้องต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กระทรวงการคลังด้วยรวมๆแล้วกว่า สองหมื่น ล้านบาท จนถึงวันนี้ได้มีการติดตามให้ประเทศชาติได้รับเงินค่าเสียหายกี่บาทแล้วหรือยัง นอกจากนี้ยังมีคำสั่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากความเสียหายข้าว จี ทู เจียเป็นเรื่องความรับผิดทางละเมิด กระทรวงพาณิชย์มีคำสั่งที่ สี่ห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า กันยายน ห้าเก้า สั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโดยให้นายบุญทรงชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท นายภูมิ สองพันสามร้อย ล้านบาท หมอโด่งซึ่งหนีคุก สี่พัน ล้านบาท ส่วนนายมนัสนายอัฐิติพงศ์นายทิคำพรรายละ สี่พันสิบเอ็ด ล้านบาท ตามพระราชบัญญัติความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ก่อนหน้านี้ ห้า คนได้ฟ้องศาลปกครอง แต่ทราบว่าศาลปกครองกลางมีคำสั่งยกคำขอไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบ หมายความคือสามารถดำเนินการบังคับตามคำสั่งเพื่อเรียกค่าเสียหายได้เลย เป็นคนละส่วนกับความผิดทางอาญาหรือโทษจำคุก พูดง่ายๆว่าโทษจำคุกทางอาญาก็รับไป จะพักโทษจำคุกก็พักไป แต่การเรียกค่าเสียหายชดใช้เงินคืนหลวง ที่มีการขายข้าว จี ทู เจี๊ยะแล้วทำให้หลวงเสียหาย ต้องดำเนินต่อไป ใครละเว้นก็อาจเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่มิชอบ อย่าลืมว่าถึงวันนี้ รัฐบาลยังติดหนี้ธกสอยู่กว่า สองแสนล้านบาท กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรอัปเดตให้สังคมได้รับทราบ ว่าจนถึงวันนี้การติดตามยึดอายัดทรัพย์สินของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อมาชดใช้คืนแผ่นดินดำเนินการไปถึงไหนแล้ว คดีทุจริตสินบนบ้านเอื้ออาทร ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยองค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์ตัดสินคดีทุจริตสินบนบ้านเอื้ออาทร พิพากษายืนจำคุกนายวัฒนาเมืองสุข เก้าสิบเก้า ปี แต่ตามกฎหมายให้จำคุกได้สูงสุดแค่ ห้าสิบ ปี และให้ร่วมชดใช้เพิ่มเติมอีก แปดสิบเก้า ล้านบาท เสี่ยเปียงต้องโทษจำคุก หกสิบหก ปี จำคุกได้สูงสุด ห้าสิบ ปี ลูกน้องเสี่ยเปียง นางสาวรัตนาต้องโทษจำคุก ยี่สิบ ปี นางสาวกรองทอง สามสิบสอง ปี นายอนิสมันพงษ์เรืองรองต้องโทษจำคุก สี่ ปี นอกจากนี้ยังพิพากษาให้ริบทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งหมดนี้ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง รัฐควรชี้แจงให้สังคมได้ทราบเช่นกัน ยังมีใครอยู่ในคุกบ้าง ตามเงินค่าเสียหายคืนแผ่นดินได้เท่าไหร่แล้ว สันติสุขมโรงศรี ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ